เป็นทั้งสัตว์เลี้ยง
ว่าตัวนี้โมเมนค่ะหลวงปู่
และสีคุณผู้ชมกำลังชมอยู่นี่คือ
พระ
หลายสิ่งหลายอย่างที่พบอยู่ในเรือนะครับ
ไม่จะบูชา
ไม่ทราบว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ นะที่มองเห็นนี่จะเป็นของใช้ เป็นเชือกนะครับ ก็จะมี ที่น่าจะเป็นเหล็กเป็นน็อตหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่
เป็นน็อตนะฮะ
เป็นตะปู
และเป็นตะปูตะปูโบราณนะ ส่วนถัดมานี่จะเป็นอะไรครับเนี่ย ที่อยู่ในจาน
จ้า
โครงกระดูก
นี่ไงอันนี้เป็นนี่ยัง
ยายยายช่วยบอกเลยว่านี่มีอะไรบ้างยายเนี่ย
อันนี้มะพร้าว
อ๋อที่มองเห็นนี่เป็นมะพร้าว
มะพร้าวโตๆเดี๋ยวมันก็เหี่ยวลงไป
ที่ถัดมาเนี่ยครับ
อันที่ถัดมาเนี่ยอยู่ในเรือไม่รู้จะว่าอะไรมันอยู่ในเรือเอาออกมาได้นี่
น่าจะเป็น
อันนี้เป็นอย่างของยาเรือน่ะ
อันนี้คืออุปกรณ์ยาเรือเวลาเรือรั่วโบราณนะครับ ส่วนถัดมานี่อะไรครับ
ตัวนี้เป็นผ้าอยู่ในเรือ ผ้า
อ๋อ
เอาขนหนู
ผ้าขนหนู
ผ้าขนหนูผ้าเช็ดตัวทั้งนั้นนะ
นั่นน่ะ
ถัดมาจะเป็น
ชามเป็นชาม
เป็นชามเป็นเป็นขันกะละมัง
จ้าเป็นขัน
ครับ
ที่ต่อมานี่ก็ไม่รู้จะอะไรล่ะนี่
คล้ายๆกับเป็นสากหรือเปล่าไม่ทราบนะนะ
บางทีก็ว่าเป็นยาฝนหม้อ
ยาโบราณยารากไม้เหรอ
ยาโบราณ
เออ
ไม่รู้จะว่าอะไร
ครับตัวนี้จะเป็นขวดแก้ว
แต่ก่อนเป็นเป็นเป็นขวดเขาบอกเอาแม่ครูไปเลยแตกค่ะ
อ๋อมันมันถูกรถไปกระแทกมันแตก
แหวนทอง
ยา
ไอ้ที่เป็นผงๆเนี่ยยายเป็นอะไร
เป็นแกบเป็นแบบข้าวนี่นี่นี่ข้าวนี่ที่เอามาจากเรือ
อยากได้หลาย
นี่มันแห้งมันก็เป็นผงๆเนี่ยค่ะนี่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 มันเป็นเปียกๆนี้ ครั้งแรก อยู่ในเรือเป็นข้าวเจ้าแดง
เป็นข้าวเยอะพบอยู่ในเรือ
วันทีนี้ที่เขาไม่รู้เขาเอาว่าเขาเอาไปบ้านเขาเอากลับมาแกไปตามมาเลยนี่นี่
เขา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 เกิดอาการยังไงเขาต้องเอาคืนมาเป็นฝันได้ยังไง
เขาฝันบอกว่าของยังฉันยังไม่ตำได้ทำกินเอามาทำไมให้ดูเฉย
ๆอ๋อ
ทีนี้เขาตื่นขึ้นเขาก็เอาของของข้าวเปียกข้าวสารมาด้วย เขาไม่กล้าเอา
อ๋อ
เขามาส่งวัดเลยแต่เช้า
ยาเรือ
อ๋อ
นี่
ครับ
เออในเรือเบิดลูกหลานนี่ก็ในเรือ
เป็นเขาเป็นแก่
ออกจากสอบที่สอบ
เพื่อนมีทหารไป
เป็นสอบ
ได้ขึ้นมาเลย
ใส่สอบมา
เขา
แดงเขาเขาเจ้าแดง
เอ๊ะยายยายพระเนี่ยเป็นพระจากของวัดใช่ไหมหรือว่าของมาจากเรือ
ของไม่ใช่ของที่แต่ก่อนแกอยู่นี่แหละลูกหลานเลยเอามาให้ทำกับวัดนี่แหละ
เออมอบให้กับวัดเออครับ
ปากหมอเป็นนั่น
มันก็คงจะเป็นพระของเก่า
ผ้านี่ของเก่าเขาเขาบอกว่าเขาบอกเขาเอาแบบหินนี่แล้วทำนี่
เป็นหินเหรอ
ค่ะ มีมีคนเมื่อวานนี้คนหนึ่งเขาบอกว่า
อืม
ก็แหวน
เขาจะเอาไป
ครับ
ไปบูชาบอกว่า เจ้าของเขาบอกเอามาโชว์เฉยๆไม่ได้ขาย
ครับ
อยากทำบุญเข้าวัดเขาว่า
อ๋อเลยมามอบให้
จ้า
อ๋อ
มอบให้วัดนี่ก็มอบให้วัด
อืม
โอ้
ไอ้ที่ที่ยายที่มองเห็นคล้ายๆกระดูกนี่คิดว่าน่าจะเป็น
ถือให้ผมดูแล้วกันนะครับ ได้
น่าจะเป็นกระดูกหรือเปล่าตรงนี้
ไม่ใช่เขาบอกว่าเขาอยู่ในเรือนี่นี่กระดูกนี้เขาเหลือแค่นี้
อ๋อ
ทีนี้ล่ะสงกรานต์เขาจะทำบุญกันทำบุญให้
อืม
นี่
อืม
จะได้ไปเกิด
มันมันกระดูกเล็กๆมันไม่น่าจะกระดูกคนนะ นะ
เขาเอาไม่ได้นอนอยู่ในเรือ
เป็นกระดูกสัตว์หรือเปล่านะ
เขา
จับแล้ว
ดูเขาเขาทรงเขาบอกว่าเขาเขาทรงดู
เออ
อันนี้ก็รู้ฮอดชื่อเขานี่ก็ให้คนจีนมาแปลให้นี่
เหรอ
ชื่ออย่างนั้นอย่างนี้นี่เขาให้มาแปล
แล้วแล้วชื่อนี้ได้มาอย่างไงยาย อากง
นี่นี่เขาดู
เชียงฉือ
ตามถ้วยตาม
อาม่า
ส่งนะถามซื้อ
อาม่าเหมยสิง
ซื้อเพิ่น หมอส่งมา
หมอหมอ
อ๋อเป็นเป็นเป็นหมอทรงเขาบอกชื่ออย่างนี้
จ้าจ้านี่แปลออกมาเขาแปลออกให้
อ๋อ อันนี้เป็นชื่อเจ้าของเรือ
เขาว่าอย่างนี้
ของเรือ
จ้าเจ้าของเรือ
ยายยายมีคนประมาณอายุเรือไหมว่าประมาณเท่าไหร่มีคนบอกไว้ไหมประมาณไหม
ตอนแรกก็เห็น
อายุเท่าไหร่เนาะบ้านนี่
เห็นนั่น
เรือ
หัวเพิ่นนี่เสา
เพิ่นเพิ่นหัวอายุบ่
มีคนประมาณอายุเรือไหมครับ
โอ้ เรือเขาว่าสองสองร้อยปีขึ้นเขาว่า
คงจะต้องไม่น้อยกว่าสองร้อยปี
จ้าเขาว่าอย่างนั้น
อ๋อ
สองร้อยขึ้นเขาว่าอย่างนี้
ครับครับ ครับครับขอบคุณคุณยายที่ให้ความรู้กับลูกหลาน
นั่นแหละเขาบอกสองร้อยขึ้นเขาว่าอย่างนี้
ครับ
อันนี้แหวนก็ของผัวเมีย
นี่นะ
แหวนโยกค่ะนี่จุดนี้เขาว่าแหวนโยกนี่
แหวน
ได้อยู่ในเรือ
เจออยู่ในเรือเหมือนกัน
จ้านี่นี่แหวนถ้วยขวนอยู่ในเรือหมดแล้วของอยู่ในนี้ อยู่ในเรือเชือก
ครับ นี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่พบในเรือ
จ้า
นะครับ
ของในเรือหมด
อืม
อ่ะอันนี้ขันตัวนี้ก็ใช่นี่
เออใช่ด้วย
นี่อยู่ในเรือนี่ นี่
อืม
ที่ที่เอาที่เอาเรือขึ้นมาเนี่ยยังไม่ครบ
จะมีเรืออย่างนี้ด้วยจะมีพวกนี้เรือ
เห็นหลวงปู่เขาไปนั่งเขาไปนั่งเขาว่าเห็นขันอยู่นี่ เขาเลยเอามาส่งทีหลังนี่
อ๋อเจอทีหลัง
จ้า
ครับ ส่วนส่วนที่ไม้ทางนี้นี่คือเรือไม้ที่
จ้าไม่อยู่ในเรือหมดเลย
มีเรือนะครับ
อยู่ในเรือเลย
อืม แล้วอันนั้นน่ะยายที่เห็นเนี่ยไม้ตะเคียนตรงนั้นมาจากไหน
ไม้ตะเคียนก็ครั้งแรกนะเอาเรือตัวนี้ขึ้นมาแม่ตะเคียนก็อยากมาด้วยเรือตัวนี้จะขับไปก็ไม่ได้ก็ทีนี้หมอจงก็บอกว่าก็อย่าไปด้วย
หมายถึงว่ามันอยู่ใกล้กับเรือเหรอ
จ้าอยู่ติดกันเลยจ้า
อยู่ติดกับเรือ
อยู่ติดกัน
อ๋อ
บัดทีนี้เขาบอกว่าเสื้อผ้าก็ไม่มีเขาไม่กล้าขึ้นมาทีนี้ก็ไปมานั่งสังเอาซื้อมาสังอนิจจาให้
ครับ
เขาก็ได้นุ่งนุ่งแล้วเนี่ยอยู่ข้างเรือนะที่เขาแขวนไว้น่ะ
เออที่เป็นชุดไทยนั่นเหรอ
จ้า อยู่ข้างเรือ
อืม ครับครับครับ เอาขอบพระคุณมากคุณยาย
จ้า
เดี๋ยวจะไปดูทางเรือทางโน้นหน่อย
จ้าไปดูไปดูข้างโน้นน่ะ
ครับ เมื่อสักครู่นี้นำไปดูอุปกรณ์ต่างๆภายในเรือนะครับ ตอนนี้ก็จะนำคุณผู้ชมมาดูเรือนะครับ สภาพของเรือที่เอาขึ้นมาจากน้ำนะครับ ก็รายละเอียดก็ดังที่เห็นในภาพจะมีการมาตั้ง ดอกไม้ธูปเทียนเพื่อให้ผู้ที่มาเยี่ยมชม ได้สักการะ ได้บูชานะครับ นี่คือสภาพเรือ โบราณนะครับ ที่ เรามองเห็นนะครับ นะ ก็จะไปดูใกล้ๆนิดหนึ่งว่าเรือมันจะมีขนาด กว้างยาวเท่าใดนะครับ ก็จะเขียนขนาดเรือไว้ตรงข้างนี้ว่าเรือโบราณยาว สิบสี่จุดห้าศูนย์ เมตรกว้าง สี่จุดหกศูนย์ เมตร นะครับ ก็เป็นขนาดของเรือ เมื่อสักครู่นี้คุณยายเล่าให้ฟังว่า ไม้ ตะเคียนนี้ก็ อยู่ใกล้ๆกับเรือนะที่จมอยู่ในลำน้ำชีนะครับ แล้วก็เลยเวลา เอาเรือขึ้นมาก็เลยเอาไม้ตะเคียนนี้ขึ้นมาด้วยนะครับนะ ก็เป็นไม้ที่ คนก็นิยมไปทำเรือสมัยโบราณนะครับ ไม้ที่ ทนทานมากทีเดียวนะครับ ขนาดเรือนี้เมื่อกี้นี้ก็มี คุณยายที่อยู่ดูแลตรงนี้ก็บอกให้ทราบว่าอายุก็ สองร้อยปีขึ้นไปนะครับนี่ก็เป็นประมาณเกี่ยวกับอายุของเรือนะครับ ก็นำคุณผู้ชมมาศึกษาดูเรือนะครับ อันนี้ไม่ได้บอกว่าเป็นเรืออะไรแต่น่าจะเป็นเรือ กระแซงนะครับนะเท่าที่ มีชื่อปรากฏในตำนานก็จะว่าเป็นเรือ กระแซงโบราณนะครับ อันนี้เขียนไว้แต่ว่าเรือโบราณเฉยๆนะครับ คุณผู้ชม เรามาดูแล้วเราก็จะเห็น หลายคนต่างก็มีความคิดนะแต่เรามองในแง่ของ วัตถุโบราณก็อาจจะให้ความรู้ในเรื่องหนึ่งสภาพความเป็นอยู่ของคนสมัยก่อนทำมาค้าขาย โดยทางเรือก็คงจะต้องใช้เรือ ขนาดใหญ่ที่เห็นนี้นะครับเป็นพาหนะในการสัญจรไปมาเพื่อทำธุรกิจในครั้งโบราณนะครับ แต่ถ้าว่า มองอีกแง่หนึ่งก็จะมองเห็นถึง ซากปรักหักพังของวัตถุต่างๆซึ่งชี้ให้เห็นถึงเรื่องของ สรรพสิ่งในโลกล้วนแต่ไม่เที่ยงแท้แน่นอน นะตกอยู่ในกฎอนิจจังเสมอเหมือนกันหมดนั่นคือความ ไม่คงทนความไม่แน่นอนของวัตถุทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นกาย ร่างกายจิตใจหรือว่าจะเป็นวัตถุก็แล้วแต่ ล้วนแต่ ไม่จีรังยั่งยืนอะไรนะครับแปรเปลี่ยนไปตามสภาพเหตุการณ์ของกาลเวลาที่มันเปลี่ยนแปลงไป ท่านถึงเรียกว่า กาลเวลานี่ ย่อมจะ กลืนกิน สรรพสิ่งทุกอย่าง รวมไปถึงตัวมันเองด้วยนะครับก็ไม่มีอะไรที่จะ คงที่นะครับนั่นคือสภาพของสรรพสิ่งก็มีการแปรเปลี่ยนไปอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมผู้ฟังครับ วันนี้ได้นำคุณผู้ชมมาดูเรือ โบราณนะที่ วัดศรีบุญเรืองบ้านหนองหอย นะครับ อำเภอเมือง จังหวัด ยโสธรนะครับ ก็ เป็นมุมมองอีกอันหนึ่งเป็นสาระความรู้ ในท้องถิ่นที่นำมาฝากคุณผู้ชมผู้ฟัง สำหรับวันนี้นะครับกับผมดอกโมกโคกศิลา ก็ขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนเป็นตัวนี้นะครับสวัสดีครับ